ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
พรุ่งนี้ก็ เป็นวันสำคัญนะจ๊ะ สำหรับพวกเราซึ่งเป็นลูกหลานของพระเดชคุณหลวงปู่ จันทร์ที่สิบ ตุลาคม ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร แต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปี เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ เป็นวันที่เขาทำงานกันในไม่จ้าทางโลก
ใช่ครับ
เราเป็นลูกหลานหลวงปู่นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็รู้หลักวิชาแล้วเนาะ
ไม่ต้องลามาเลย
ใช่ใช่ <laughs> ทำไมต้องลามาเลยแต่ ต้องทับกลับไปทำงานชดเชยเขาให้ดีเนาะ ให้เขารวยเพิ่มขึ้น
สา
สองเท่าเนาะ
สา
แต่เรารวยมากกว่าเขา
สา
<laughs> สำคัญนะลูกนะวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็นลูกเป็นหลานของท่านต้องมา เพราะว่าวันนั้นก็วันพรุ่งนี้ก็ ต้องมาอัญเชิญรูปหล่อทองคำเดชคุณหลวงปู่เวียนประทักษิณ รอบมหาธรรมกายเจดีย์และก็ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วย ก็ต้องไปกันตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมจ้าไปตักบาตรกัน
ใช่ครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้จริงกันชัดเจนแล้วป่ะจ๊ะเนี่ย เพราะว่า วัน ที่สิบตุลาคมวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่านนี่ สำคัญนะลูกนะสำคัญมากๆเลย กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย ยากมากเลยจ้ะ ไม่ใช่ว่า กำหนดเลิกยามอะไรหรอกนะจ๊ะ เพราะว่าการสู้รบปรบมือพญามารเนี่ยทำอยู่ตลอดเวลาทุกอนุวินาที ไม่ว่าจะมีกายหยาบหรือว่าเป็นกายทิพย์ การสู้รบปรบมือระหว่างพระกับมารเนี่ย มีอยู่ตลอดเวลา พระหรือฝ่ายวงบุญภาคปราบล้วน มารคือ ภาคถูกปราบ นี่นะเราจำง่ายๆจะได้แยกกันให้ออก ก็ปะทะกันอยู่ตลอดเวลาแหละ ภาคปราบก็จะ ปราบให้ได้ มารก็จะปราบพระให้ได้ ก็สู้กันไปอยู่อย่างนี้แหละ มายาวนาน มากๆเลยนะจ๊ะ นานจนกำหนด เวลาไม่ได้ไม่ทราบจะกำหนด เวลากันอย่างไร การจะสู้รบปรบมือพญามารได้ เร็วแรงเนี่ย ต้องมีกายมนุษย์หยาบ ที่ต้องมีกายมนุษย์หยาบเพราะว่า อืม มันแข็งแรงอ่ะ เหมือนรถถัง มีเกราะหุ้ม เวลาสู้รบปรบมือพญามารเนี่ย สมมติกายนี้กายหยาบนี่นะจ๊ะ หมดวงภาคปราบจะต้องไปอยู่ในองค์ท่าน นึกออกมั้ย
อ๋อ
เก่งเนาะ
หลวงพ่อบอกครับ
<laughs> ไปอยู่ได้ยังไง
ครับ
<laughs> นี่นะ อยู่ได้จ้ะ เพราะระดับความละเอียด ไม่เท่ากัน
ครับ
ในแต่ละระดับ เป็นชั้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 นก็ไปเรื่อยๆนี่นะ เอาแค่นี้ดีกว่ามั้ง
ต่ออีกหน่อยครับต่อ
<laughs> เดี๋ยวมันจะเยอะไป
อีกนี้
ก็ ต้องอาศัยกายหยาบ ที่ต้องอาศัยกายหยาบเนี่ยเรื่องมันมีเหตุ แต่เดิมก็บ้านใครใครอยู่อู่ใครใครนอนน่ะ คือมันก็มีมีสุขอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่า ถ้าทำจะคนละประเภทกัน สีสันอะไรต่างๆ ถ้าบ้านใครใครอยู่อู่ใครใครนอนก็จะหมดปัญหาไป
ครับ
แต่บ้านใครนอกจากอยู่แล้วจะไปเอาอีกบ้านด้วย
เออ
นี่นะ อันนึกออกไหม
อ๋อ
นี่เนาะ ผู้ที่คิดอย่างนี้ก่อนคือมาร
อ๋อ ครับ
คิดก่อนก็ต้องทำก่อน
ครับ
ตามทันไหม
ทันครับทันต่อครับต่อ
<laughs> คิดก่อนก็ต้องทำก่อน
ครับ
คนโดนทำก็ ก็ต้องเพียงล้ำไม่รู้ตัว
ครับ
รู้ตัวไหม
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ครับ
<laughs> ไม่ทันตั้งหลักนะ
ครับ
นี่นะก็เซเซส่วนส่วนอะไรเนี่ย
ครับ
<laughs> กว่าจะตั้งหลักได้ งี้ไง พอนึกออกไหม
พอพอพอ
พอตั้งหลักได้ก็ต้องป้องกันตัว
ครับ
นี่เนาะ คือถ้าไม่วิเขาเขาก็วิเรา
อ่า
อย่างเงี้ยตามทันไหม
ผ่านครับ
<laughs> ก็ต้องหาวิธีการ ทำที่หลังเขาทำไงเนี่ยเนาะ
ครับ
ถึงจะสู้กับไอ้ที่เขาทำก่อน
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
ฟังรู้เรื่องบ้างบ่เจ้าเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่องครับต่อครับต่อ
<laughs> นี่ไง
ครับ
เอาสรุปก็แล้วกันว่า สรุปว่าต้องมีกายมนุษย์หยาบ
ครับ
อ่ะนี่สรุปงี้เลย นี่เนาะ
ครับ
อันถึงจะ สู้กับไอ้ที่เขามีแต่ละเอียดอย่างเดียว นี่ตามทันไหม
ผ่านครับ
นี่เนาะ คือสมมติเขาวิ่งเก้าเราถ้ามีกายหยาบวิ่งสองเก้า
อ๋อ
อ่ะตามทันไหม
ผ่าน
อ่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
แต่ถ้ามีละเอียดเท่ากันเขาวิ่งก่อนหน้าเรา
ครับ อ๋อ
นี่ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
แต่จะให้ทันเขาต้องติดเทอร์โบไปข้างหน้า
อ๋อ
เออ สมมติเขารวยก่อนเรา แสนล้าน
ครับ
เราจะให้ทันเขาต้องเราต้องสองแสนล้าน
ก็
อ่าอย่างนี้ไง
ครับ
อย่างนี้ตามทันไหม
ผ่านครับ
นี่นะ เพราะฉะนั้นการมาเกิดในกายหยาบ พญามารจึงการนักหนา ไม่ให้เกิด นี่เนาะ ท่านอยากเกิดตลอดเวลาไม่ใช่เอาวันที่สิบตุลาเพราะไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม
ครับ
แต่สิบตุลาเนี่ยเป็นวันที่พระกมารมันเฉียดพระเฉียดจมูกมานิดหนึ่งจิ้ว
เออ
เอออย่างนี้ตามทันไหม
ผ่าน
เจ๋งมาเกิด
ครับ
จริงๆแล้วเลือกเกิดได้บารมีก็อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไหนก็ได้ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ได้ จะได้ง่ายหน่อย
ครับ
นี่เนาะ ใครๆก็ฟังไปทั่วโลกทั้งสี่ แต่มันไม่เพราะมารไม่ใช่หมูเนี่ยนี่เนาะ มารคือ
มาร
หมูคือ
หมู
เออนั่นแหละจ้ะ นี่นะ
ครับ
ก็การกัน แต่ในสุดการไม่อยู่
สา
โดยคิดอย่างนี้ว่า เมื่อเลิกเกิดไม่ได้ นะก็ให้รีบเกิด
สา
ตามทันไหม
ทา
เมื่อเลิกไม่ได้ก็ต้องรีบ รีบก็ ปึ๊กสิบตุลานี่ไง
สา
ตามทันไหม
ทา
อย่างนี้ควรจะมาไหม
มาอย่างยิ่ง
เพราะเป็นวันแห่งชัยชนะ
ครับ
เฉียดจมูก
โอ้
ยังไม่ได้ชนะจริงๆอะนะ
ครับ
เอาชนะแค่ว่า ชิงกายมนุษย์หยาบได้
ครับ
นี่ไง เพราะฉะนั้นนี่เราควรจะไปตักบาตรกันไหมจ๊ะเนี่ย
ควรจะไป
หรือควรจะนอนอยู่ที่บ้าน
ไม่ไม่ควรนอนที่บ้าน
อืม
ไม่ควรนอน
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แดนตรงนั้นสำคัญทีเดียว แดนรีบเกิด
ครับ
นี่นะ <laughs> รีบมาเกิดตรงนั้นแหละ เพราะแดนแห่งชัยชนะที่ชิงกายมนุษย์หยาบได้เราต้องไปตักบาตรตรงนั้น
ครับ
ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่เลยจ้ะ ต้องไป ตักบาตรกัน อย่างนี้นะจะไปเอาบุญให้เยอะๆเพราะพระเดชคุณหลวงปู่ท่านคอยอยู่ตรงนั้นน่ะ
สา
เออนี่เนาะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ต้องรีบกลับมานะ
ใช่ใช่
เพราะท่านคอยอยู่ตรงนี้
ใช่
<laughs> นี่เราก็ผ่านการอบรมมาแล้วได้หนึ่งร้อยสองวัน ในโครงการบวชพระร่วมกับพรรษาหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ครั้งที่สี่ เหลือเวลาเพียงแค่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าวันใช่ไหมจ๊ะ ไม่ถึงเดือนเลยไหมจ๊ะก็จะถึงวันสิ้นสุดการอบรมกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้โลกพระธรรมทายาทวันนี้ก็สอบกันใช่ไหมจ๊ะ งั้นก็ไม่ได้ฟังเลยยันเนี่ย
สอบ
อ๋อสอบ <laughs> ก็ให้ <laughs> ให้ตั้งใจสอบก็แล้วกัน
สา
<laughs> เหลือกี่วันกฐิน
ยี่สิบแปดวัน
ธรรมใจ เราควรจะทำไงจ๊ะ
ทำกองให้เต็ม
<laughs> อะไรนะจ๊ะ
ทำกองทำห้องให้เต็ม
สา
สา
ธุ คือใครมีกำลังเป็นห้องได้อย่าไปออมมือเลย เป็นกองอย่างนี้นะจ๊ะมันจะได้เสร็จเสร็จสักที
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาทำหยุดทำนิ่งกัน
สา
ดีไหมจ๊ะ
ดี
สมมติทั้งในสภานี่เราหยุดนิ่งกันได้
ครับ
โอ้ เราก็มาศึกษาสิ่งที่ หลวงพ่อพูดไปเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะ มันจริงแค่ไหนนะ นี่เนาะ นี่ไงเราก็ต้อง พิสูจน์ตรงนี้เนี่ย ที่จะพิสูจน์ตรงนี้ได้ใจต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ทำหยุดทำนิ่งให้มันสว่างแล้วก่อน สว่างจะได้เห็นไงล่ะจ๊ะ จะสว่างก็ต้องหยุดนิ่งจะหยุดนิ่งได้ก็ต้องทิ้งโลกภายนอก ปล่อยวางความคิดภายนอกไม่ผูกพันเรื่องอะไรเลย ใจจะเป็นกลางกลางเกลี้ยงใสๆแล้วก็มันก็จะค่อยๆตกตะกอนแล้วก็ ตกศูนย์ไป แสงสว่างเกิดดวงเกิด กายเกิดเป็นไปตามขั้นตอน ทีนี้การศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าถึงธรรมกาย เพราะวิชาธรรมกายนี่สำหรับ ธรรมกายเท่านั้น ที่มีอยู่ในตัวของเราแล้ว ทุกๆคนในโลกนี้นะจ๊ะ เราจะเข้าถึงได้เราก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนะไปให้เข้าถึงตรงนั้น ให้เห็นให้ได้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวให้ได้ แล้วเราเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้กันเลย ตามรอยที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้นะจ๊ะค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิด มันจะเห็นเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราว การเห็นที่มาพร้อมกับความรู้แจ้ง รู้พร้อม กับการเห็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ขออนุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้ลูกทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ
ญ